สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สุโขโซนครับวันนี้พ่อยังมามีครับ เสียอ้วน
ตามทางลูกพ่อ
ในหอยลูกเมียในหอยลอยเมียครับลูกหอยลูกเมียในหอยลอยเมียครับ ขัดพวงครับกินข้าวกันครับเอาไหม เอามาเสียนิกเสียอุ้ม
เสียนี่เสียอุ้มใส่หัวลูก
ใส่ขวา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 
ใส่หัวลูก
เสียนิกเสียอุ้มครับกินข้าวกันครับวันนี้ครับ แซ่บๆครับแกงหน่อไม้
วันซอยมันได้วัน
อาวุธ
แกงหน่อไม้
นั่งกัน
แม่กัน
ได้เดิน
ใส่ตะซอนเจ้าของนั่นเอานี่
นี่
ใส่ตะบ่เอาไปขัดพง
ครับได้
บังอุ้มแน่นี่
ครบไปแล้ว
ครบไปแล้วครับ
นิกมาไหม
แกงหน่อไม้ครับสูตรเสียอ้วนครับวันนี้ครับแกงหน่อไม้ ครับแกงหน่อไม้ครับ เอา
สดรุ่น
เสียบของเธอตัว
แกงหน่อไม้ตำหุ่งตำทั่ว
ตำหมึกแตง
มาหมกแตงมา หมกแตง ไม่ใช่ก่อน
บิวบอก
เป็นไรยัง
หมกแตงมาใส่หมกแตงนะ หมกแตงมาใส่หมกแตงนะบอกไอ้ก่อน
ยังไม่เท่า
หมกแตงมาใส่บอกไอ้ก่อนหมกแตงมาใส่
ยังไม่ได้สวนยังไม่ได้สวน
หืม
ยังไม่ได้สวน
หืม
เจ้าของจอดสื่อแม่นบอก
คือจังหมกแตงนี่ไอ้หมกแตงนี่ไอ้เฮือสัน
ว่ามันข้าวโพดที่เดียว
หืม
ว่ามันข้าวโพดที่เดียวมันข้าวผัดข้าวโพด
อืม
ไปเบิ่งใกล้ๆแม่นห่วย
อ๋อ
บักโม่ตัวนี้ มาจ่ายจกเงินจ่ายแล้วไม่ได้บักแตงไหม
อืมดีป่ะนั่นด้วย
เจ้าต้องไปถามเขา
หืม
เจ้าขึ้นยังไปถามเขาอยู่
หืมจะมาบอกให้อ้ายนะจะขวางนะ
จังว่าไปถามเขาอยู่จังวะ
หืม
ใส่ว่าแต่ว่าจังวะ
เห็นผู้สาวว่าอะไรได้หวัน เฟีย เฟียเขาด้วย
เป็นไงเพชร
ห่อนครับพี่น้อง ห่อนนี่ดิ
เปิดพัดลม
โอ้ยแกงน้ำมันห่อนแบบ ผักแพรวด้วย ผักแพรวแพรว
ท่านน้องแพ้ว แกงใหม่ใช้งามเจียงสุดยอดเลย
อีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ คนงานก่อสร้างที่ตัวเขาเจ้า เรื่องการเฮ็ดงาน
นี่ตนจะคล้องของ
มาอยู่บ้านไหมครับ กับข้าวกับน้ำมื้อ หากินปูกินปลากินมกหน่อไม้ไปแล้วเฮาแกงหน่อไม้ไปแล้ว น้องชายอ้วน วันนี้นี่แซ่บอยู่บ่
คืออยู่ครับ บ่ว่าแซ่บดอกคือเอา
เรื่องจะบากกันนะ
อย่างไร
นี่นะครับ
ปลาหมึกแผ่น
เป็นโต๊ะครับ
ปลาหมึกแผ่น
มันต้องแช่น้ำยังกรอบ
แช่น้ำเย็นแช่น้ำเย็น
กรอบ กวกกวกกวก
มีความแห้งอยู่บ่ เราแห้งมันยุ่งขับหมู
จำกันครับ
เขา
ไผ่อยู่ไผ่อยู่มาแคบหมู บอกเรียกสันผ่านที่ที่ไหน แกงหน่อไม้เสียอ้วนนี่สูตรเราด้วยกันเลย สูตรบุไทยครับสูตรบุไทยอัน บุ้งมันกับบุ้งเขียว
น้ำใหม่เขาว่าไง ฮะ
หน่อไม้
น้ำใหม่
สมัยพันเขาไหม อะ
หวานจ่อย
นางสาวสมัยพรครับ เมื่อบ้านมากัดด่าครับพี่น้องครับ สมัยพรน้ำกุลสมัยพรน้ำกุลนี่ก่อน น้ำกุลไหม ฮะ ทอนลินสมัยพรทอนลินครับมากัดด่าครับห้องฉีดยาครบ3 เข็มห้องก็เลยมาวิไล <laughs> ดากไล่ๆไปยังก่อน <laughs> ไอ้สมัยพร กัดบ่กัดหมองเอื้อนกัดดากลงมาก็ได้ครับสวบดากแล้ว
ไปหาทานมาจาก
ฮะ
ไปใส่ซ้ำมาจาก
ใช่ครับ ครับแม่พ่อมาหนีมาหาผู้ไป มาหนีมาหนีไป ฮะ พริกหลัวกับเผ็ดอยู่ตัวนี่แม่
อีกเหรอ
โอ้เผ็ดอยู่เว้ย
หัวเขาจะว่าบอก
บ่ธรรมดาตัวนี้
แล้วก็พริกหลัก
เฮ้ย
เผ็ดแห้งว่ะ เผ็ดหลาย
เผ็ดยัง
เผ็ดตำหุ่ง
มึงบ่
เนี่ย
งัวเพชรลูกพริก
พี่บ่เผ็ดปานใด
เฮ้ย
ที่บ่เผ็ดเนาะ ไม่ได้พริกบ่เผ็ดบ่ มันเผ็ดตำหู
เผ็ดอีดีเว้ย มันหวานเนาะ
มันหอนน้ำเผ็ด
ฮะ
ไปเจอกัน
ภาพมันของแล้วพริกดิบครับ
ใส่ไฟไปเอาก่อน
ฮะ
ใส่ไฟไปเอา
เนี่ยหัวหน้าเพิ่นเนี่ย เป็นหัวหน้าเพิ่นเนี่ยล้างประปา
ล้างประปาบ่ ไปล้างประปาอยู่ดี
พี่ผมใครโดนใคร กินลงหนอง บอกว่าถึงหมองมาเลย
ว่ามันเกลียดปะโทษบ่
เมื่อยเลยฮะ
ฮะ
เมื่อยเลยฮะ
ไม่ต้องพริก
บอกเขามองบ่มี
มันเขาอยู่เพื่อน
หืม
มันไปจนบัดนึงเขาอยู่เพื่อน
นี่เห็นอยู่มันนี่มันสวนของพี่เห็นอยู่บ่
เห็นแล้วเนาะ
เนี่ย นี่หลังปลาปลาอยู่บ่
อยู่
เนี่ย
แล้วงานคู่จีนบ่
สวนไงเนี่ย
เออ
ข้างห้าง
โอ้ย เงือดไหล
ประปาเด้ประปาแถวงานร่องบ่
ถัดไปอีก
มีเดินหน่อยๆเดินหน่อย
บ่ได้ไปลักแล้วพริกเพิ่นก็ได้ครับขออยู่เก็บเอารถแล้วครับว่า เก็บพริกกันเด้อเออว่าซั่นเก็บเอาทันตัวเออล่ะ
บอกไปสองคนเนาะ
อืม
เผ็ดหลายพี่น้องเอ้ย
เอออีหมุกย่อยละบาดอ่ะ
ไปเจอกัน
เป็นในสถานการณ์โควิดงัวครับเป็นไง
ฮะ
โควิด
ตั้งปี
โควิดงัว
โควิด
เฮ้ย
โควิดงัวตัว
โควิดงัวในห้อยรับดูแลได้พี่น้องเด้อครับ ยาดีเพิ่นครับ ฉีดเข้าไปเข็มเดียวครับใหญ่ยาวลึกนะครับ
เสียไปเขาเนี่ยนี่ตาย
ใหญ่ยาวลึกออกมาข้อไร่อำอ้อยครับพี่น้องครับลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ขึ้นมา อะไรแบบมันสมเอง
พันธุกรรมพันธุกรรม
โอ้ยสมเองกับตัวหมู
เขาเรียกว่าพันธุกรรม
สมเองข้อไร่อำอ้อยอยู่
ธรรมราชมันซุปเปอร์เอก แต่ซี่ได้ดิซี่ได้ยังไล่อยู่เนาะ เฮ็ดหลายเนาะ
เงียบมามามาแม่ พระเดินพระนั่น ทางไหน
บ่มาดอก บ่มาดอก
ทีมเรื่องการผมยังวะ
ฮะ
มันเกิดจึกอยู่
ไปไหน
เกม
โอ้ <laughs> นี่จะจัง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 มันเป็นประเด็นอยู่ เปิดซึกกันบ้างไงน่ะ กันไหมกันไหมเขาว่ามันกันอย่างเลยกันไหมกันไหมหันมาเอาไหมเอาไหมยิงยิงยิงวะหัวไม่หยังอย่างนี้วะ
แล้วมันตัดผมบ่
เออเขาแผนกอะไรดอกแนวนี่วะ
ความสุขไขมัน
ไปกับชิมิจะยิงบ่ เฮ้ย บ่แซ่บบ่
เผ็ด เผ็ด
เผ็ดบ่
ใช่จะต้องเผ็ด
ฮะ
เผาร้ายบ่ได้มั้ย ผู้พาผู้พาอย่างเดียว สุดยอดเลย
เราบางที เออ คือว่า ไปเล่นใส่อ้วนมัน มาพริกตำใส่อยู่บ่เริ่มบ่ได้เอาตาต่ออย่างเดียว
ตำ
ฮะ
ตำใช่ก็ตำ
โอ้แต่มันเสียบเนาะ จริงๆตะกร้ออย่างเดียว เด้อฮรุ่น
สูตรไผสูตรมัน
เพียตีนสดบ่ได้ที่ ถ้ารุ่นต้องเอาล้ออย่างเดียวเด้อ บ่ไหว
แต่ว่ามันสิบอกเด้เฮ็ดเองถ้าตีน
ฮะ เฮ็ดเองอยู่เฮ็ดเองอยู่บ่ต้องใส่ดอกรุ่นมัน
สิว่าเด้
เออไป ทางไหนก็เหลือ ทางไหนก็เหลือ เพราะว่าหยังครับ
เผ็ด
เฮ็ด
สุดยอดครับพี่น้อง เปิดมาปีนี้เป็นแปลกๆเปิดมาปีนี้เป็นแปลกๆ
ฮะ เป็นไงเสียวเมียบ่จังได
สอนผ่านจอ
มันบ่ แฟนเสียวเมีย
เนี่ยเอาอยู่เรื่อย
ฮะยื่นเลย
เอาหรอก
ฮะ
เอาอยู่เรื่อย
เมียบ่ได้เอา
เอาจังได
เมียบ่ได้เอาหรอก
บ่นี่เขาเอาที่หั่น
เมียบ่ได้
ฮะ
เมียบ่ได้ตำหู ไม่เอาเมียบ่ได้
อืม
ย่านเมียมา
ต้องได้สินไหมว่าไหม
เออมีย่านเมียมาร้อยเอาสินไหมนะ
ก็ตำศาสตร์อยู่หั่นแม่ก็ตำศาสตร์อยู่หั่น
ย่านเมียมาถอยมาตัด
แม่คือว่าสิตำศาสตร์แล้วพี่น้องสิมาหลายคือว่าซั่นอย่าไปขอเมียเพิ่นปีนี่คือว่าหั่น
นั่นเขามาร้อยเอาสินไหมแม่
สมาสมอง
ย่านเขามาเอาร้อยเอาผ้าไหมแม่
อืม
แปลกได้พี่น้อง เอาไปแต่งงานนี่ไม่ได้อันลูกไผ่สมมาญาเด้
อืม
ไปว่ามีนี่แปลกเด้
อืม
อันนี้ญาสมมาลูกไผ่ว่าซั่น
อืม
ผ้าไหมแม่บ่ได้ยั่งเลย
เขาบ่พ่อไม่นะ เอาไปนะ อย่างนี้ก็มาให้
เขาเบิดแล้วครับยังในใคร
เขาบ่พ่อเขาเครื่องเดียว
ไม่มา จะกวนท้อง
แซ่บ กินหลายบ่ได้เด้อแกงหน่อไม้นี่
พูดยัง
มันสิอิ่ม
ฮะ
มันสิอิ่ม
เอออันนี้แล้วเขาตายบ้านเนี่ยบอกนั่นนี่แหละ ตายบ้านเขานั่นนี่แหละ ตายบ้านของสิละ
ไปกินมากกับอิ่ม
เออ
แม่นตัว
ตายไปบริษัทแตกหอนยังน่ะบ่เห็นบ่กินข้าวยังไงไปแล้วบ่ได้กินยังเลยลาบงัวก็บ่ได้กิน
ลาบงัวขัวซี้น คือธรรมดาของคนละ
อยากลาบงัวเขาบ่อยหาผู้กินสั่งเพราะหาปนให้กินสั่ง ว้าย
ยืนหมอเพชรอ่ะ
ปานนั้นมันพริกอึดพริกอึด ออกมามันใส่เบิด
ไม่ได้จง
แต่บ่ได้ไปหาพ่อปานนั้น
หาเองครับเนี่ย
แม่นบ่สูบไปเอาเองเนาะอิหยังก็ได้
แม่นเอียงก็ได้
เออ
บ่เคยเฮ็ดเองเลย
โอ้ก็จากใส่นี่ละ
แต่สิคนบ่เนาะ ให้ดูภาพผมขี่รถอ้อมไปได้ครับ
เรานั่งถ่ายสิสดอย่างเดียวแล้วว่ะ เรานั่งถ่ายสดแกงหน่อไม้อย่างดีเว้ยใส่แล้วไปเอาพริกเว้ย
เอ้า ปุ้ม น้ำอีก ต้มไปนั่น
โอ้ย
เบน
เขาม่วงแล้วแก้เผ็ด
ให้สบายพอดก็ได้ สบายพอดละ ยำน้ำมาให้อายเนี่ย ยำน้ำมาให้เปียกเนี่ยนะ ยำน้ำมาให้เปียกเนี่ย หัวเฮงเนี่ยเนาะบาทนี่เนาะ
จบแบบ
บาทลูกชายคือบริสอนคือได้อยู่สั่น
มีชีสิ่งข้อบ่ต้องสอน
ยังไง
นี่หยังเนี่ย
ฮะ
นี่หยังเนี่ย
กินนอน
ฮะ
กินนอน กินนอนแล้วก็นอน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 
เออจักไว้สิต้ม ตาตำมือกัน จักไว้รอดสิต้ม สิต้มขาคนสวย อย่างงี้อยู่บ่อยู่นี่
เวลาพี่ลอยไปน้ำปีสกินมาต้องตกใจไหมว่ามีว่า รักษาไป ตายกับฟัง
ตายกับฟังตัวมันง่วงเฮาอะ ฟังตัวมันง่วงเฮาเว้ย
อยู่หัวเฮือนตายไปแล้วหนึ่งโต
เพลงนี้มันตายเลยครับ
ฉีดยาแก้ไข ยาฆ่าเชื้อ
แกง
ยามันลงปอด
ตัวที่มันตายคือมันนอนปล่อยมันนอนโดนพอด3-4 มื้อตายโลด บ่เหลือ เขาปุ่นอุ้มเขาปุ่นอยูหันเห็นนี่บ่ เขาปุ่นอยูหัน
หัวหา
มี
หัวหาก็ต้องเอา
เอาเนี่ย
เอายาไล่ยุงมาป้องกันพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ยังเกาะยี่ห้อยังเกาะ
บ่นะบ่มีค่าโฆษณาโฆษณาบอกนะ
บ่ โอเคเลย เขาปุ่นทำไมกูมากเขาปุ่น
บ่นะนั่นจะพาลงข้าวปุ้นเดี๋ยวมันสิกิน
บ่ ดังนะ
ถ้าอยากกินแม่
อยากยัง
อยากน้ำ
ขันผ่าบ่
อยากน้ำ
ฮะ
อยากน้ำ ก็เลยมีกับบริจาคมาให้อยู่มันไปไสเบิดแหละ เงื่อนไปว่ามีอยู่แล้ว
ไปคุณแล้ว
บริจาคมาให้พระแห้งเลย
โอ้เผ็ดดีว่ะ
ทำเรื่องยื่นคอพระแห้ง
ไม่ได้บ่
ย้ายไปที
แซ่บๆครับนะครับ
ไปที่นี่
เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พอยังมีความทีมงานครับไปเป็นหอยลอยเมียเสียอ้วนครับ
ขอกล่าวคำ
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ